สวัสดีครับ สวัสดีด้านบนด้วยนะครับสวัสดีครับ
ฝั่งนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกด้านเลยนะครับ สวัสดีครับ
ทางนี้นะครับ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เห็นทุกคนชัดแจ๋วมากเลยฮะเจ๋งเลย
โอ้โหเห็นหน้าทุกคนชัดจริงๆฮะ
ไม่คือต้องบอกก่อนว่า หลายๆ คนอาจจะ มีข้อสงสัยดีกว่า
เอาก่อน
ว่าเฮ้ยคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของ PROXIE ทั้งที ทำไมถึงชื่อว่า Access
นั่นน่ะสิ
นั่นสิพี่ก็อยากรู้ครับ
คือสาระมีอยู่จริงนะครับกับน้องกรณ์นะฮะ
เฮ้ยหาดูได้ยากมากนะครับสาระมีอยู่จริง
เฮ้ยผมมีสาระตลอด ก็คือต้องเล่าย้อนกลับไปก่อนนะครับ ในวันที่ 28 เมษายน 2565 มันคือวันอะไรนะครับ
วันเดบิวต์
วันเดบิวต์ก็เรียกมันว่าวันเปิดเซิร์ฟเวอร์ อะ เริ่มเชื่อมโยง เริ่มเชื่อมโยง ก็เป็นวันที่เราเปิดเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมครับ ก็มี PROXIE แล้วก็มีแฟนคลับทุกๆคนที่เรียกว่า User นะครับผม แล้วก็วันนี้นะครับ วันที่ 13 สิงหานะครับ เราก็รวมตัวกันอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เดียวกัน เรียกได้ว่าทุกคน Access มันอยู่ในที่เดียวกันที่ Thunderdome ที่นี้ครับ
ความหมายลึกซึ้งกินใจจริง
ใช่แล้วก็ในความที่แบบเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็มีเฮียบักอยู่ด้วยนะครับเพราะสังเกตจากไฟแต่ละคนดูแล้วนี่น่าจะควบคุมเองไม่ได้กันใช่ไหม
อาจจะควบคุมอยู่
อาจจะโดนควบคุมอยู่ตอนนี้นะฮะ
เหมือนน้องวิกเตอร์อยากดูแท่งไฟชัดๆครับทุกคน
ยังไงวิกเตอร์ยังไงวิกเตอร์
ใช่ครับ ใช่ครับ เชิญครับอาจารย์ครับคุณหมอ
เจนวิก
ไหนโบกให้ผมหน่อยนะครับ ว้าว ว้าว น่ารักมากครับ น่ารักมากครับ เจ๋งมากเลย
ยอด
คืออยากจะบอกว่า พวกเรายังไม่มีเลยฮะ โนเวโนเวขอซื้อ
ยังไงดีฮะ
โนเวขอซื้อต่อซะแล้ว
ไหนใครขายต่อบ้างครับ เก็บไปใช้ก่อน
อันนี้ทุกคนรีบขายเลยนะฮะ
เก็บไปใช้ก่อน
ไหนๆก็ไหนๆละ
ครับผมโช
ขอถามความรู้สึกทีละคนหน่อยแล้วกันครับว่ามีคอนเสิร์ตครั้งแรกนี้รู้สึกยังไงครับ
แล้วโชกุนรู้สึกไงครับอ้าว
โอเค โอเคคุณก็รู้สึกดีใจมากๆครับผมเพราะว่าพวกเราก็ PROXIE เองก็อยากมีคอนเสิร์ตมาตั้งนานแล้วในวันนี้ก็ทำความฝันเป็นจริงแล้วครับก็ขอเสียงทุกคนดังๆอีกรอบนึงได้ไหมครับ แล้วพี่กันยังไงอะ
ส่วนผมต้องบอกว่าผมรู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาพวกเรา PROXIE ก็มีงานอีเวนต์หรือว่ามีงานคอนเสิร์ตต่างๆใช่ไหมครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยพวกเราจะไปในนาม guest มากกว่า ซึ่งในวันนี้อย่างที่น้องโชกุนบอกคือเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของพวกเราด้วย ซึ่งพอเราออกมาจาก stage เมื่อกี้นะครับ เราก็มองทุกๆด้านเลยนะ รู้สึกว่าทุกคนมาให้กำลังใจพวกเรากันอย่างล้นหลามมากๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่วันนี้มาสนุกกับโชว์ของพวกเรานะครับ ขอให้วันนี้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ enjoy ตลอดทั้งโชว์แล้วกันครับ
ครับผมสำหรับผมก็ดีใจมากๆครับ แล้วก็ใฝ่ฝันมา ใฝ่ฝันวันนี้ ตั้งนานแล้วครับ ตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันครับผมก็เป็น dream หนึ่งใหญ่ๆของพวกเรา PROXIE ครับผมแล้วก็เราก็ดีใจมากๆครับที่มีuser เยอะขนาดนี้ แล้วก็มีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองครับผม ก็ต้อง ขอบคุณ user ทุกๆคนที่อยู่ที่นี่แล้วก็ ที่ support เรา มาตลอดครับผมขอบคุณมากครับ
ทำไมเราเหมือนพูดเหมือนเขาจะเข้าเพลงสุดท้ายแล้วเลย โอเคผมอยากจะขอบคุณทุกคนในธันเดอร์โดมแห่งนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณที่มาดูคอนเสิร์ตของเรา PROXIE Access ในวันนี้นะครับ ขอให้หลังจากตอนนี้นะครับผมทุกคน enjoy กับโชว์ของพวกเรานะครับ ใครลุกขึ้นเต้นได้ก็ลุกขึ้นมาเต้นกันนะครับขอบคุณครับ
ครับผมส่วนตัวคิดก็รู้สึกเหมือนกับ น้องๆพี่ๆที่ผ่านมาทั้งหมดเลยครับคือดีใจมากๆแล้วก็ตื่นเต้นมากๆที่ในที่สุดวันนี้ที่รอคอยก็มาถึงสักทีนะครับแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยรักษาเสียงไว้ให้ดีๆก่อนนะครับผม เพราะว่าเราจะใช้เสียงกันไปอีกยาวยืดเส้นยืดสายให้พร้อมเพราะเราจะลุกขึ้นมาเต้นกันโอเคไหมครับ สุดยอดครับผมเดี๋ยววันนี้เราไปสนุกกันฮะ
นอกจากคอนเสิร์ตใหญ่ของพวกเราแล้วเนี่ย เรามีอัลบั้มแล้ว
อ๋อได้ซ้อมเพลงใหม่บ้างหรือยังได้ซ้อมกันหรือยังฮะ
ครับได้ซ้อมไหมฮะ เดี๋ยววันนี้ก็มี test นะวันนี้มี test
เดี๋ยวมี test นะ
มีสอบมีสอบ
ใครร้องไม่ได้
ทำอะไรฮะ
สอบตก
อ้าว นี่เลย
เอางี้ดีกว่าพี่กันเราไม่อยากแบบพูดพร่ำทำเพลงลีลงลีลาเลย
ยังไงครับน้องชาย
เพลงต่อไปเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเพลงในอัลบั้ม
โอ้ และแน่นอนว่าไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อนที่นี่เป็นที่แรกครับผม
อ๋อซึ่งผมรู้สึกว่าทุกคนน่าจะพร้อมกันแล้วใช่ไหมฮะ ไม่ค่อยได้ยินเลยพร้อม